และผู้ประกอบการรายสุดท้าย มาพร้อมธุรกิจที่เปรียบเสมือนปั๊มน้ำมันแห่งอนาคต กับธุรกิจ EV Charger ระบบชาร์จไฟรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ Shark ทุกท่าน ผมยีน CEO แล้วก็คุณซัม CEO ของบริษัท OneCharge นะครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมระหว่างผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้ากับสถานีชาร์จ EV หรือเรียกง่ายๆว่าเราคือ Airbnb ของ EV Chargers ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมีมากกว่า 56,000 คัน มีผู้ใช้มากกว่า 20%ของจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ต้องพบเจอกับปัญหาในเรื่องของการใช้งาน เพราะว่าต่างแบรนด์ก็มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองทั้งหมดเลย ในอีกทางหนึ่งครับ คนที่เป็นผู้จำหน่ายเครื่องชาร์จ และเจ้าของสถานที่ เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบเก็บเงินได้ เพราะถ้าจะให้พัฒนาขึ้นมาใหม่ ก็ไม่คุ้ม ใช้งบเยอะ ใช้เวลานาน แล้วก็ต้องมานั่งหา user ใหม่อีก OneCharge นะครับเลยเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ด้วย solution เดียว สามารถแก้ปัญหาให้ทั้งผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเยอะอีกต่อไป หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จำหน่ายเครื่องชาร์จ ก็ไม่ต้องพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่ สามารถมาใช้ของเราได้เลยที่มี Affiliate ให้กับเขา และก็เจ้าของสถานที่ครับ ก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องการ manage สำหรับสถานีชาร์จ วันนี้แค่ผู้ใช้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน OneCharge เขาก็สามารถค้นหา และเข้าใช้งานสถานีชาร์จได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทยเลย ที่อยู่ในเครือข่ายของเรา เราจะมี dashboard สำหรับ partner แล้วก็เจ้าของสถานี ไว้จัดการรายได้ ตั้งราคาค่าชาร์จ แล้วก็ขยายได้ทั้งหมดในที่เดียว สำหรับทุกการชาร์จที่เกิดขึ้น เราจะมีค่าบริการอยู่ที่ 5-8%จากสถานีที่มาเชื่อมกับเรา และถ้าหากสถานที่ไหนต้องการที่จะตั้งสถานีชาร์จ เขาก็สามารถมาหาเราได้เลย ตรงนี้เราจะได้ค่าคอมจาก business partner ที่เป็นซัพพลายเออร์เรื่องเครื่องชาร์จของเราด้วย ปัจจุบันนะครับเรามีผู้ใช้อยู่บนแอปพลิเคชันเนี่ยประมาณ 7-10%ต่อเดือนนะครับที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราของจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย วันนี้เรามาขอเงินลงทุนจำนวน 15 ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน 10%ครับ
แล้วเรามีติดตั้งเครื่องชาร์จของเราเองไหมครับ เห็นเขียนชื่ออยู่
ต้องเรียนว่าทาง One Charge เนี่ยครับมี partner ที่ติดตั้งเครื่องชาร์จ สมมุติว่าลูกค้าต้องการติดตั้งเครื่องชาร์จ เราสามารถส่งทีมไปติดตั้งให้เขาได้ แล้วก็ผูกกับแพลตฟอร์มของ One Charge ครับ
จุดเด่นของเราที่เขาต้องมาใช้เราไม่ใช้คู่แข่งเราเพราะว่าอะไรอะครับ
คือว่าของเราอะครับจะเป็นตัวกลางเลยโดยเฉพาะเลย business partner ของเราอะครับมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องชาร์จ แล้วก็มีคนที่เคยทำแอปมาก่อนด้วย สิ่งที่เขาเข้ามาหาเราเลยก็คือ marketing แล้วก็เรามี user อยู่ในมืออยู่แล้ว
ถ้าสมมติเทียบง่ายๆกับรถน้ำมันก่อน ตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนก็คือเจ้าใหญ่จะ dominate ตลาด แล้วเขาก็จะมีแอปพลิเคชันของตัวเอง แล้วรายย่อยที่เป็นปั๊มน้ำมันจะน้อยมาก ทาง OneCharge คิดว่าพอรถมันเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเก่า หรือจะกลายเป็นตัวเล็กตัวน้อย ทุกคนสร้างแบรนด์เป็น 100,000 แบรนด์แยกกันจนเราต้องมี Airbnb ของ EV Charger ขึ้นมา
ธุรกิจ EV Charger เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ว่าร้านกาแฟร้านอาหารต้องการมีเครื่องชาร์จ 3 เครื่อง 5 เครื่อง ใช้เงินลงทุนไม่ถึง 100,000 บาท เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงคนใช้ EV เข้ามาที่ธุรกิจของตัวเอง แปลว่าพอเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีจุดบริการจำนวนมากที่เกิดขึ้น เราสามารถเข้าไปถึงที่หมู่บ้านเข้าไปถึงตำบล เข้าไปถึงร้านอาหาร ซึ่งมีที่จอดรถ สามารถติดตั้งเครื่องชาร์จเหล่านี้ พอเขาไม่มีแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มในการเก็บเงิน เขาก็จะมาผูกกับเราเหมือน Affiliate ครับกับเจ้าใหญ่แอป One Charge แอปเดียวสามารถชาร์จได้ทั้งที่สถานประกอบการนั้น รวมถึงชาร์จเจ้าใหญ่ได้ในอนาคต
แบรนด์ใหญ่ทำไมไม่ทำครับ หมายถึงว่าผู้ประกอบการน้ำมันเดิมหรือใครที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้
ณตอนนี้เขาโฟกัสที่ธุรกิจหรือเครือข่ายของเขาเองก็เป็นอะไรที่หนักแล้ว ถ้าเกิดเอามาทำเป็น Open Platform แบบนี้เหมือน Airbnb มันจะต้องดีลกับผู้ประกอบการรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านทำผม ร้านสปา ร้านกาแฟ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เยอะมากทั่วประเทศ
รายได้เป็นไงครับ so far ปีครึ่ง
ปีที่แล้วเราแทบไม่มีรายได้เลย ปีนี้เรามีรายได้ประมาณ 8 ล้านบาทครับ Profit อยู่ที่ประมาณ 15% ครับผม
8 ล้านบาทคือรายได้จากไหนคะ
เรื่องของรายได้ที่เข้ามาเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย รถ EV ยังไม่มากพอนะครับและผู้ประกอบการต้องการติดตั้งเครื่องชาร์จแปลว่าเราจะมีรายได้จากการแนะนำขายเครื่องชาร์จนะครับทั้งที่เราส่งทีมช่างไปติดตั้งเอง หรือเราส่ง lead ให้กับ partner ไปติดตั้งเครื่องชาร์จแปลว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการติดตั้งนะครับแล้วพอมีคนใช้มากขึ้น ตัว fee ที่เป็นค่าธรรมเนียมที่เราเก็บ 5-8% ตัวนั้นตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นเรื่อยๆ
เรามองว่าปีที่ 5 ที่เราทำเนี่ยจะมีรถยนต์ไฟฟ้ามากพอที่เรื่องของ Service Fee ครับจะโตเหนือกว่าค่าคอมมิชชั่นจากค่าเครื่องชาร์จครับ
ผมอยากให้แจกแจงเงิน 15 ล้านนิดนึงได้ไหมครับว่าเอาไปลงทุนกับอะไรบ้างครับ
ณตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 100 หัวชาร์จนะครับทั่วประเทศ แต่เรารู้สึกว่าการโตแบบออร์แกนิกแบบนี้มันใช้เวลา นาน เราจะไปติดตั้งเครื่องแบบ AC แบบนี้ ซึ่งแบบชาร์จช้า 100 จุดทั่วประเทศ เครื่องชาร์จแบบนี้เหมาะกับโรงแรมและรีสอร์ทที่คนเขาจอดแช่จอดข้ามคืน เราจะเสนอติดตั้งให้กับโรงแรมและรีสอร์ททั่วประเทศ 100 โรงแรมฟรี โรงแรมละ 2 เครื่อง มีเครดิตให้ใช้บริการในช่วงแรกฟรี เพื่อเป็นการให้ user ได้มี experience กับแอป
Drive เข้ามา
ครับแล้วก็เข้ามาสมัคร จากนั้นพอเขาเห็นว่าจุดชาร์จก็เยอะใช้บริการก็ง่าย UX UI ก็ดี เขาก็จะใช้บริการต่อในระยะยาว มีบริษัทใหญ่ๆนะ corporate ที่กำลังเปลี่ยนรถ fleet ของบริษัทเนี่ยเป็น EV เขาต้องการแอป เขาต้องการแพลตฟอร์มที่มาช่วย เขาก็มี request feature function มาเยอะมาก ซึ่งตอนนี้เราทำไม่ทัน
จริงๆ ส่วนตัวสนใจมาก ถ้าสามารถที่จะคุยกับเจ้าใหญ่แล้วลงตัวเซ็น contract ได้จริงๆว่าเจ้าใหญ่เนี่ยยินดีที่จะเปิดระบบให้เราเป็น Airbnb ของทั้งประเทศได้จริงๆแต่อันนี้คือรอบแรกมันมีความไม่มั่นคงค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริงๆอยากจะดู dynamic ของการทำงานระหว่างสองท่านด้วยว่าเคยทะเลาะกันไหมจุดที่ต่ำที่สุดจุดที่สูงที่สุดผ่านอะไรมาด้วยกันขนาดไหนทีมจะแตกหรือเปล่าวันนี้ผมอาจจะต้องขอผ่านก่อน
ได้ครับผมครับ
ครับ
Shark นิชต้าครับ
ไม่เข้าใจเรื่องcharging ของ EV แล้วก็จะแข่งยังไงขอผ่านค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จริงๆต้องบอกว่า EV มาแน่ๆเพียงแต่ว่าวันนี้ เราเห็นหลายบริษัทมาก ซึ่งเหมือนที่ Shark ท็อปพูดคืออาจจะเร็วไปนิดนึงสำหรับผมนะ ผมก็เลยขอผ่านก่อน
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมงั้นผมขอ offer ผมขอ offer นะครับก็15ล้านบาทที่ 20% ครับผม
ขอบคุณครับ
ได้ ถ้าเห็นเนี่ยแทบจะไม่ถามอะไรเลยเพราะฟังปุ๊บมันคลิกอยู่แล้วว่ามองเห็นจริงๆว่าธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจประเภทไหน ดังนั้นเนี่ยที่คุณขอมา15ล้านบาทใช่ไหมคะ ที่ 10% ก็ขอต่อรองเป็นที่15ล้านบาท 20% เท่ากับชาร์คหมูค่ะ
ก็ตอนนี้มี2 offer นะครับ ต้อง pitch หน่อยแล้วอย่างนี้ต้อง pitch นะก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็อินกับเรื่องนี้นะที่แต่ด้วยสเกลเมืองไทยเนี่ยก็จะลงทุนเยอะอย่างที่บอกมีเจ้าใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าที่ลาวเนี่ยผมจะมีแอปพลิเคชันแบบเนี้ย นะครับแล้วก็ตั้งจุดชาร์จเองไปละด้วยเงินที่เรามีไม่เยอะเนี่ยแต่ผมตั้งไอ้รุ่นชาร์จเร็วเนี่ยไปทั่วทั้งประเทศลาวละให้วิ่งตั้งแต่เหนือจดใต้เป็นบริษัทของผมเองเลย
ก็ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้รู้ของวงการเนี่ยคุณจะรู้ว่าประชาชนลาวมีเท่าไหร่แล้วคุณจะรู้ว่ารถยนต์ในลาวเนี่ยรวมทั้งสันดาปกับไม่สันดาปเนี่ยมีเท่าไหร่ ถ้าเรามองในประเทศไทยก่อนเนี่ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าคุณมองว่าคุณต้องการ ผู้สนับสนุนเงินทุนหรือคุณต้องการคนที่มองธุรกิจเป็นในเชิงของผู้ปฏิบัติแล้วร่วมเดินทางไปกับคุณอย่างเช่นตอนนี้กลุ่มที่ไทยสมิตเราทำอยู่เนี่ยเรามีการคิดค้นชิ้นส่วนต่างๆที่จะเข้าไปอยู่ใน charger ซึ่งเราไม่ได้รวมถึงเรื่องของ charger รถยนต์แต่ว่าเรามองเรื่องของ charger ของมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็มี gadget ต่างๆที่อยู่รายรอบเครื่องชาร์จตัวนี้เป็นหลักอีกเยอะ อันนี้ก็อาจจะลองฝากคิดดูว่ายังไง
ก็อยากจะมาขอต่อรอง shark ทั้งสองท่านนะครับว่าสามารถลงมา 15% ได้ไหมครับจาก 20% ในจำนวนเงินลงทุน 15 ล้านบาทเท่าเดิมครับ
ครับก็ผมไม่ติดอะไรครับ
สู้ค่ะ
เอาแล้วเว้ย <laughs>
50-50เลยครับพี่
Listen to your heart เลือกเลย
คุณต้องตัดสินใจแล้วครับ
ขอเลือก shark จริงแล้วกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวส่งทีม R&D ไป
ขอบคุณมากๆเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเราทำได้ไหม
ดีใจมากๆนะครับที่ได้ดีลจาก shark จริง
เราคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่ที่มาช่วยทำให้เราเติบโตเพราะเขาอยู่ในธุรกิจครับ
ดีใจมากๆครับไม่นึกถึงเลยว่าจะมี shark สองท่านที่เสนอดีลมาครับผม